อ่า น่าทานไหมคะ ให้ไข่เขาเป็นนี่นี่หมดแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรามาม่าไส้กรอกนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะเอาน้ำมันใส่แล้วก็ใส่ นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่สัก เท่านี้เนาะ ให้ไข่เขาเป็นนี่นี่หมดแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า น่าทานไหมคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานหน่อย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรามาม่าไส้กรอกนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะเอาน้ำมันใส่แล้วก็ใส่ พริกกะเพรากระเทียมนะคะที่ตำพริกกระเทียมที่ตำผัดลงไปแล้วก็ใส่ไส้กรอกนะคะ นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอัน ไส้กรอกเราก็ลวกไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปรุงรสแล้วนะคะเราจะปรุงรสนะคะใส่ไข่สองฟอง เพิ่มโปรตีนนะคะเพิ่มโปรตีนนะคะ นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอันเสร็จนะคะนี่ค่ะ คลุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็แค่คลุกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไส้กรอกเราก็ลวกไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปรุงรสแล้วนะคะเราจะปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสหน่อยนึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดกะเพรามาม่านะคะ โอเคค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดกะเพรามาม่านะคะ โอเคค่ะใส่ พริกกะเพรากระเทียมนะคะที่ตำพริกกระเทียมที่ตำผัดลงไปแล้วก็ใส่ไส้กรอกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่สัก เท่านี้เนาะ <coughs> นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่สัก เท่านี้เนาะ เราก็ต้องใส่เส้น ไม่ใส่ใบกะเพราก่อน <coughs> ใส่ใบกะเพราก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่สัก เท่านี้เนาะ ให้ไข่เขาเป็นนี่หน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ ให้ไข่เขาเป็นนี่หน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ ผงปรุงรสหน่อยนึง อ่า น่าทานไหมคะ เส้นมาละมาม่าเราลวกไว้เราก็ใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ใส่มาม่าเส้นมาม่าเลยนะคะ ใส่ไข่สองฟอง เพิ่มโปรตีนนะคะเพิ่มโปรตีนนะ แล้ว น้ำมันหอยหน่อย อ่า น่าทานไหมคะ ใส่ไข่สองฟอง เพิ่มโปรตีนนะคะเพิ่มโปรตีนนะ เสร็จนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็แค่คลุกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปนะคะ ใส่ไส้กรอก นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ ก็คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ แค่นี้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อ่า น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ใส่มาม่าเส้นมาม่าเลยนะคะ อ่า น่าทานไหมคะ นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอันอ่า น่าทานไหมคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใส่สัก เท่านี้เนาะ พอเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดผักมาม่านะคะ โอเคค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ นี่เราก็คลุกนะคะคลุกก็เป็นอันแล้ว น้ำมันหอยหน่อย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ใส่มาม่าเส้นมาม่าเลยนะคะ เส้นมาละมาม่าเราลวกไว้เราก็ใส่เลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานหน่อย แล้ว น้ำมันหอยหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรามาม่าไส้กรอกนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ มาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะเอาน้ำมันใส่แล้วก็เสร็จนะคะนี่ค่ะ คลุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็แค่คลุกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผัดกะเพรามาม่านะคะ โอเคค่ะ ให้ไข่เขาเป็นนี่หน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวาน